เดี๋ยวพามาดูต้นมะละกอนะครับ หลังจากที่ทำการปลูกไว้ ตัวนี้ก็เข้าสู่ช่วง 2 เดือนนะครับ อันนี้ผมปลูกไว้ตั้งแต่ช่วงหลังสิ้นเดือนของเมษายนนะครับ ตอนนี้ก็เดือนกรกฎาคมก็ครบ 2 เดือนแล้ว นี่ก็ได้แยกต้นกันออกนะครับ หลังจากที่หว่านไว้ก่อนหน้านี้ เนี่ยก็ตอนนี้ก็แยกไว้อยู่ที่ 2 ต้นนะครับ อันนี้จะเป็นพันธุ์แขก แขกนวลดำเนิน ส่วนตัวนี้จะเป็นแขกดำ นี่แขกดำก็ยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับ แต่ก็จะเว้นระยะห่างกัน เพราะว่าตัวนี้ก็กระถางก็ใหญ่พอสมควรนะ เป็นบ่อปูนนะครับ ก็เลยใช้ที่ 2 ต้นเลย อันนี้วิธีการให้ปุ๋ยนะครับ ผมก็จะให้เป็นปุ๋ยคอก อันนี้ได้หว่านลงแล้วนะครับ ปุ๋ยคอกเป็นขี้วัว เพราะว่าขี้วัวเนี่ยเราเวลาเราใส่เนี่ย <coughs> เขาจะอยู่กับดินได้นานนะครับ แล้วก็ไม่มีความเค็มมาก ถ้าเราใส่นี่เขาจะให้ธาตุดินได้เป็นอย่างดี แต่ถ้าเรามีไส้เดือนครับก็สามารถเอาไส้เดือนมาใส่ได้นะครับ อันนี้ก็วิธีการโปรยขี้วัวนะครับ ก็โปรยด้านข้างๆเนี่ยโปรยลงเลยครับ <coughs> ก็โปรยลงเลยนะครับ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่ง อันนี้ก็เว้นระยะนี่ดินก็จะชุ่มชื้นอยู่ตลอดนะครับ นี่ดินช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้รดน้ำเพราะว่าฝนจะตกเนี่ยดูดิน อันนี้ดินจะชุ่มชื้นตลอด ดังนั้นเราก็ไม่จำเป็นที่ต้องไปรดน้ำตลอดนะครับ ให้เราปล่อยไว้ตามธรรมชาติเลย นอกจากว่าฝนหยุดตกประมาณ 4-5 วันเนี่ย นี่กระถางก็จะอุ้มน้ำได้ดี เพราะข้างล่างจะเป็นปูนนะครับ ก็เลยไม่ต้องรดน้ำมาก เดี๋ยวจะทำให้ความชุ่มชื่นของดินมันแฉะเกินไปแล้วก็จะทำให้ต้นมะละกอนี่ตายได้นะครับ นี่นะครับ อัปเดต 2 เดือนแล้ว เดี๋ยวก็มารอชมอีกรอบหน้าครับว่าระยะที่ 3-4 เดือนนี้เขาจะมีดอกหรือยังนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็เป็นตะไคร้นะครับ ตะไคร้มาปลูก ปกตินี่ผมจะปลูกแบบนี้แหละ แต่ว่าก็เลยต้องตัดดู ตัดเพื่อให้เขาแตกกอเอง นี่ครับ อันนี้ตัดออก ตัดแล้วก็ให้เขาแตกแทงยอดเองนะครับ อันนี้ก็ปลูกปกติ นี่ครับ เดี๋ยวลองดูครับ เป็นคนชอบปลูกผักปลูกต้นไม้ นี่ครับ อันนี้สวนหลังบ้านนะครับ นี่กะเพราก็ปลูก อันนี้ก็ใส่ขี้วัวไปเหมือนกัน นี่ดินยังแฉะครับ เมื่อคืนนี้ฝนตกลงมา โอเคครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมมาอัปเดตดูในช่วงประมาณ 3-4 เดือนนะครับ ว่าเขาจะโตได้ขนาดไหน แล้วก็การดูแลเนี่ย ระยะต้นเขาโตขึ้นประมาณกี่เซนนะครับ โอเคครับ ถ้าไหนชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ วิธีการทำเกษตรสวนหลังบ้าน ปลูกผักในกระถาง โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ